สวัสดีครับ วันนี้ก็พามารีวิวที่ดินนะครับ เป็นที่เปล่านะครับ พื้นที่สีม่วงเข้มนะครับ สร้างโรงงานได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ ติดถนนเส้น ลำลูกกาคลอง 9นะครับ ตรงด้านหน้าตรงนั้นก็เป็นชุมชนนะครับ ชุมชนสร้างใหม่นะครับ มีเซเว่นอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าเจริญนะครับ เส้นนี้นะครับ จากถนนลำลูกกามานะครับ มาถึงหน้าแปลงที่ดินเนี่ย2 กิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ จากแปลงที่ดินไปเส้นธัญญะนะครับรังสิตนครนายกนะครับ ก็ประมาณ8 กิโลนะครับ เดี๋ยวไปพาไปชมนะครับ เป็น ที่ดินสีม่วงนะครับ พื้นที่สีม่วงนะครับ สร้างโรงงานได้นะครับ ติดถนนนะครับ แปลงนี้หน้ากว้างติดถนน 85 เมตรนะครับ ลึก 980 เมตรนะครับ ทั้งหมด 49 ไร่นะครับ นี่เลยนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าแปลงกันนะครับ นี่เลยนะครับ แปลงนี้นะครับ กว้างติดถนน 85 เมตรนะครับนี่นะครับ ติดถนนลำลูกกาคลอง 9นะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปด้านในนะครับ ลึกเข้าไปด้านใน สุดนู่นเลยนะครับ 980 เมตรนะครับ ลึก 980 เมตรนะครับ แปลงนี้นะครับ ที่ยังเป็นที่นาอยู่นะครับ ยังไม่ได้ถมนะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้จะเป็น ลำรางนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้หน่อยนะครับ มุมนี้ก็จะ ฝั่งนี้ก็จะมุ่งหน้าไปลำลูกกานะครับ เส้นลำลูกกา จากตรงนี้ไปก็2 กิโลครึ่งครับ เส้นถึงถนนลำลูกกานะครับ